สวัสดีครับวันนี้เรา มาทานข้าวที่นี่นะฮะเดี๋ยวจะดูว่า ว่าที่ร้านอะไร เดี๋ยวไปติดตามชมดู มาพี่วันนี้ตามไปดูกัน เป็นร้านตำกระเทย บรรยากาศดีมากพี่ ที่นั่งรอ ห้องครัวด้วยมีชั้นบนด้วยเลยพี่นะ บรรยากาศร่มรื่นเลย มาว่างๆนะครับอยู่ใกล้สนามบินขอนแก่น บรรยากาศดีครับ สวยเลยข้างบนมีสองชั้น ตกสวยพี่ ร่มรื่น เป็นโซนห้อง วี ไอ พี ก็มีพี่ ครับ ดูกันต่อ นี่เป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำยังดูดี เป็นสะพานอยู่ตรงกลางนะพี่นะ เดินเชื่อมทุก ทุกซุ้ม ลานจอดรถอยู่ด้านหลัง ห้อง วี ไอ พี ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้มาขอนแก่นพี่ ถ้าไม่มาร้านนี้ก็ ค่อนข้างที่จะไม่ถึงขอนแก่นนะพี่นะ วันนี้ผมก็ปากมันแล้วมากับพี่ๆชุดนี้คือชุดสุดท้ายเก็บตกของสิงห์ออลสตาร์ที่เหลือเขากลับกันหมดแล้ว นะครับชุดนี้คือชุดสุดท้ายที่แบบว่า บินกี่โมงนะสี่โมง
สี่โมง
นะครับก็มีพี่ๆมามาพี่เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ
ยกอันนี้ออกไป
มาครับวันนี้นำด้วย ปลาร้าบอง สุดยอดอะไรฮะวันนี้ที่ไหนพี่เนี่ย ตำอะไรนะ
ตำเทยฮะ
อะไรนะ
ตำเทย
โอ้ตำเทย
ใกล้สนามบินขอนแก่น
อ๋อขอนแก่น
ขอนแก่น
นะครับโอ้นี่พี่แอร์ก็อยู่พี่หมีก็อยู่ครับชุดนี้ชุดเก็บตกครับ แล้วเอาให้ท่านประธานยังอยู่ฮะท่านประธาน
ประธานเฟิร์สใช่ไหม
ท่านประธานต้อมเฮ้ย ท่านประธานต้อยพี่ลมภักดียังอยู่ครับ
เสียเฟิร์ส
เสี่ยเฟิร์สยังอยู่ครับโอ้โหนู่น โหเมนูวันนี้
อ่ากินข้าวนะ
ระวังลำนังน้ำแอร์ด้วยนะ
เมื่อกี้ใครบอกอยากกินผัดไทยปู
นี่นี่เลยเอาเขาสั่งสองสั่งผัดไทยปูโอ้โหเมนูนี้ โอ้โหพี่ต๋องนี่มันยังไม่หมดใช่ไหมกับข้าว
นี่หูนี่
อะไรเนี่ย signature
signature นะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอาหารของคนพื้นเมืองแคลิฟอร์เนีย
ครับ อ๋อเป็นอาหารที่แบบหากินยาก
ซึ่งเราก็ หากินยากมากเพราะเราก็อยู่ย่านนั่น
ต้องอยู่ที่ไหน
อยู่แคลิฟอร์เนีย
อยู่ในนั่นเลย
อยู่แถวนั้นเลยอยู่ในนั้นเลยนะครับแล้วก็
เออ หากินยาก
เรากินกันแค่ประมาณไม่ถึงสิบคนครับ
ดูสีฮะดูสีกัน
นี่ อาหารเต็มโต๊ะเลยครับ
โอ้โหสีนี่อะไรเนี่ย
นี่นี่หมี หมีหมีขับมาจาก แอล เอ มากินเลยนะเนี่ย
นี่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 
อะไรนะพี่พี่หมี
มาจากแอล เอ มากิน
โอ้นี่พี่หมีมาจาก แอล เอ มานั่งกินโดยตรงเลย
มานั่งกินนี่นะฮะ
นี่ตำปลาแซลมอน
ปลาไซมอน
เออ
นะครับ
มาแคลิฟอร์เนียกิน
นี่
แล้วก็นี่เอ่อ
อันนี้จิ้มจิ๋ม
จิ้มจุ่ม
อ๋อจิ้มจุ่ม
นะฮะนี่สดสด
อันนี้โอ้โหอ่อมนี่อ่อมปลาคัง
แล้วก็
ผัดไทยปูนี่นะ
วันนี้ได้เกียรติจากท่านประธาน
ท่านประธานโอ้ท่านประธานมานั่งเป็น
ประธานพระป่านะ
ประธานพระป่า มีทำกุ้งสดยังไม่กระดิกเลยนะฮะ โอ้โหพี่แอร์บอกขนาดท้องเสียวันนี้ใส่ปลาร้าบองไปแล้ว
เขาเรียกว่าเอาไปฆ่าเชื้อ
ท่านประธานเฟิร์สยังอยู่ท่านประธานเฟิร์สยังอยู่
เอาเชื้อไปฆ่าเชื้อ
โอ้โหนี่
ข้าวเลย
ยังไม่กระดิกกันครับเยอะมากกับข้าว
เอาเหรอ
โอ้โห
ปิดป่ะ
ขออนุญาตนะครับ โอ้โห
ไม่เอา
คุณตายังอยู่
ไปพายครับไปพาย ไม่เดี๋ยวไว้เดี๋ยว
กับข้าวเต็มโต๊ะยังฮะยังมีอีกฮะยังมีอีกเรื่อยๆวันนี้ถ้าใครมาก็ที่ร้านอะไรพี่ต๋อง
ตำกระเทยครับ
โอ้โห
สนามบินขอนแก่นครับก่อนถึงสนามบินประมาณครับ
ดีให้ตามดับ
แปดร้อยเมตร
อร่อยมากอร่อยมากครับพี่ครับพี่มา
ผมบอกไม่นะเห็นปะ